สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะคะ อยู่กับเซลล์ฝ้ายอีซูซุนครหลวงสาขาพระราม2เช่นเคย วันนี้ฝ้ายพามาชมเป็นตัวรถกระบะ4ประตูยกสูงนะคะ X Series เครื่องยนต์ 1.9 นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขามีให้ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ มีด้วยกัน 3 สี สีขาวมุก สีดำ แล้วก็สีเทาแลมโบนะคะ ตัวนี้ ราคาเริ่มต้นที่ 957,000 บาทนะคะ กับโปรโมชั่นออกรถปัจจุบันนะคะ ก็จะอยู่ที่ 69,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 13,800 เท่านั้นเองนะคะ พร้อมล้อแม็กซิ่งขนาดขอบ 18 นิ้วนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเลือกเป็นล้อแม็ก RE 28 นะคะ ยางนิโต 255/55 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมลูกค้าขอจัดทรงมาเป็นหน้า 2 หลัง 3 นะคะ ในส่วนของโปรโมชั่น 69,000 บาทก็มีให้ครบนะคะ แบบนี้เลยที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถรับรถได้เลยเนาะ พามาชมภายในกันบ้างนะคะ ภายในก็คอนโซลหนังเรียบร้อยพวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยนะคะ มี push start ให้เรียบร้อย แล้วก็มีพวงมาลัยมัลติมีเดียนะคะ หน้าจอขนาด 7 นิ้วพร้อมกล้องหลังให้นะคะ คันนี้รอส่งมอบเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ในชุดโปรโมชั่นก็จะมีกล้องบันทึกหน้ารถเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วย ในส่วนของโฉม 2023 นะคะ ตัวสกรีนเขาก็จะปรับใหม่ แล้วก็เบาะคูลแม็กเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เป็นสีที่แบบออกจะเทาๆนิดนึงเนาะ คันนี้นะคะรอส่งมอบวันที่ 5 มีนาคมนะคะ ก็ใกล้ๆวันจะเอาไปเคลือบแก้วให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ หล่อๆครบๆแบบนี้นะคะ ก็จบตามโปรเลย 69,000 บาทนะคะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะคะ วันรับรถจะมีในส่วนของมัดจำป้ายแดงที่ลูกค้าจะได้คืนเพิ่มอีก 3,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ออกง่ายนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ คันนี้เขาเจ้าของรถนะคะ ก็คือเป็นคุณแม่ทำเกษตรกร ส่วนลูกชายเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ก็เป็นชื่อคุณแม่ออกแล้วก็ลูกชายค้ำนะคะ เกษตรกรนะคะ ก็มีหนังสือสัญญาเช่านะคะ หรือว่าเป็นที่ของตัวเองก็ใช้เป็นสำเนาโฉนดที่ดินเท่านั้นเอง แล้วก็ statement หมุนเวียนในบัญชีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ส่วนถ้าอาชีพพนักงานบริษัทก็ใช้เป็น สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็น statement 6 เดือนเช่นกันนะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์มาที่เบอร์โทรฝ้ายได้เลย เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้พิจารณานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ